พลังงานทดแทน และดูเหมือนว่า พลังงานทดแทนประเภทหมุนเวียน น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกับสิ่งแวดล้อมและมวลมนุษยชาติ พลังงานหมุนเวียนมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานความร้อนใต้พิภพ รวมไปถึงพลังงานจากชีวมวล และพลังงานไฮโดรเจน
พลังงานน้ำ น้ำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และหมุนเวียนให้ใช้อย่างไม่มีวันหมด น้ำถือเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด นอกจากนี้ยังใช้น้ำเป็นแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าเพื่อการทดแทน การใช้เชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์พลังงานที่ได้จากน้ำเป็นพลังงานสะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ จึงทำให้ทั่วโลกมีการส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้า การใช้พลังงานจากน้ำหากไม่ใช่น้ำจากแหล่งธรรมชาติแล้ว อาจเกิดผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอื่นได้ เช่น การสร้างเขื่อน ซึ่งจะต้องเสียพื้นที่ป่าไม้ และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาต่อพื้นที่บริเวณนั้นมาก น้ำฝนที่ตกลงสู่พื้นโลกบางส่วน อาจตกลงในแหล่งกักเก็บธรรมชาติที่อยู่บนที่สูง หรือตกลงมาในแหล่งกักเก็บที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ฝาย เขื่อน เป็นต้น แหล่งกักเก็บน้ำเหล่านี้จะเป็นแหล่งสะสมพลังงานของน้ำในรูปของพลังงานศักย์ซึ่งถ้าเป็นแหล่ง เป็นแหล่งพลังงานสะอาดชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ได้อย่างไม่มีวันหมด ในปัจจุบันได้มีการใช้ประโยชน์จากพลังงานลมเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ทดแทนการผลิตด้วยพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบประเทศยุโรปได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีกังหันลม เพื่อผลิตไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ ซึ่งกังหันลมขนาดใหญ่แต่ละตัว สามารถผลิตไฟฟ้าได้ สี่ถึงห้า เมกะวัตต์ ดังนั้นการศึกษา เรียนรู้ วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานลมก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประเทศไทย ลดการนำเข้าแหล่งพลังงานจากต่างประเทศ
ยัง ก็มองสิว่ามันถึงหรือยัง ยังถึงแล้ว สิบห้า
ที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ได้ไม่มีวันหมด
แล้วเราเอาพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้อะไรได้บ้างเหรอครับพี่โรบอท
ถามได้ฉลาดมากน้องขยัน การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีการใช้งานทั้งแบบพลังงานความร้อนและพลังงานไฟฟ้า โดยการประยุกต์ใช้ก็มีหลากหลายแบบเลย
แล้วทั้งสองแบบนี้ใช้ยังไงเหรอครับ
การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบความร้อนเนี่ยนะ มีการใช้งานมายาวนานแล้วล่ะ โดยมีการประยุกต์เครื่องมือและอุปกรณ์ใช้งานมากมาย เช่น เครื่องอบแห้ง เครื่องกลั่นน้ำ เครื่องทำน้ำร้อน เตาแสงอาทิตย์ เป็นต้น
แล้วแบบพลังงานไฟฟ้าล่ะครับพี่โรบอท
ใจเย็นๆสิน้องขยัน ในแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะ คือใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์โดยตรง ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จะประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ อาทิ แผงเซลล์แสงอาทิตย์ เครื่องควบคุมการประจุกระแสไฟฟ้า
พลังงานชีวมวล ชีวมวล หรือไบโอแมส เป็นสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งเก็บกักพลังงานของธรรมชาติ ซึ่งได้จากสิ่งมีชีวิต พืช เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หรือกากจากกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมการเกษตร เช่น ฟางข้าว แกลบชานอ้อย เศษไม้ กากใยปาล์ม กะลาปาล์ม ทลายปาล์มเปล่า กาก และเหง้ามันสำปะหลัง ซังข้าวโพด กาบมะพร้าว และกะลามะพร้าว สาเหล้า รวมถึงของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ฟาร์มปศุสัตว์ และขยะชุมชนต่างๆ เป็นต้น
นี่ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับพี่หิ่งห้อย ของเสียทางการเกษตรและขยะต่างๆนี่นะครับ จะกลายมาเป็นพลังงาน
ถูกต้องนะครับน้องเอ็น ฟังไม่ผิดหรอกครับ ที่เป็นแบบนี้
พลังงานความร้อนใต้พิภพ คือ พลังงานธรรมชาติที่เกิดจากความร้อนที่ถูกกักเก็บภายใต้ผิวโลก โดยปกติแล้วอุณหภูมิภายใต้ผิวโลกจะเพิ่มขึ้นตามความลึก กล่าวคือ ยิ่งลึกลงไป อุณหภูมิจะยิ่งสูงขึ้น และในบริเวณส่วนล่างของชั้นเปลือกโลก ความลึกที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิจะมีค่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน องศาเซลเซียส ในขณะที่ตรงจุดศูนย์กลางของโลก อุณหภูมิสูงสุดถึง สามพันห้าร้อยถึงสี่พันห้าร้อย องศาเซลเซียส การเกิดพลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานความร้อนใต้
พื้นผิวแล้วระเหยหายไปจนหมด โดยเราจะพบปิโตรเลียมเฉพาะในบริเวณที่มีองค์ประกอบครบทั้ง ห้า ปัจจ เท่านั้น หากขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง จะไม่เกิดปิโตรเลียมขึ้นได้